สวัสดีครับผม อ้าว สวัสดีและก็สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ ทักทาย เอฟ ซี มื้อนี้ก็ เริ่มต้น ถ่ายภาพแต่สถานีให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้รับชม เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามี เอฟ ซี ขอมาว่า ให้ถ่ายรูป เอ่อถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่เนาะ ตั้งแต่สถานีบ่อเต็นไปหาทาง Gacheno ให้เบิ่งแหน่ว่าเส้นทางเขาเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้อง เอา รับเบิ่งรับชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่า แถวนี้เป็นจั่งใดตัวนี้ทาง ลงไปทางนาเตยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ ก็จะเป็นด่านภาษี เบิ่งเอาพี่น้องเรื่อง เรื่องรถเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อพี่น้องสถานที่ อืม ถ่ายภาพมื้อนี้ก็เป็นตอนเที่ยงของวันที่สิบเอ็ด เดือนสิบสองเนาะพี่น้องเนาะปีสองพันยี่สิบเอ็ดคือเก่าพี่น้อง อืมนี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อพี่น้องทางขึ้นไป Gacheno นี่ รถหลายพี่น้องทั้งรถเก่าและก็รถใหม่ อยู่แถวนี้รถติดแต่ละมื้อนี่ โอ้เทียบกับอยู่เวียงนี่อาจสิกว่าอยู่เวียงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะแล้วเราก็สิค่อยๆย่างขึ้นไปเนาะพี่น้อง เราสิค่อยย่างขึ้นไปทางไป Gacheno นี่ค่อยย่างขึ้นตามทางบ่อนรถหลายๆนี่พี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งสินค้านำเข้าจากจีน นี่ก็คือรถเนาะพี่น้องรถที่ว่านำเข้าจากจีนนี่หลายพี่น้อง แต่ละมื้อเอ่อแต่ละมื้อนี่ มีหลายพี่น้องที่ว่า รถ รถที่ว่าเอามาจากจีนนี่เนาะนำเข้าลาวนี่ ไผผู้มีความสามารถทางด้านการขับรถ ก็สามารถ มาซอกเฮ็ดเวียกทางนี้ได้พี่น้อง มารับจ้างขับรถแต่เวียงลงไป โอ้บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเว้าผิด ขับรถแต่บ่อเต็นลงไปเวียงเนาะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งอีกภาพหนึ่งเนาะ ขึ้นมามุมสูงแหน่ ให้พี่น้องได้เบิ่งกว้างๆแหน่ นี่ก็คือ รถติดพี่น้อง อยู่หน้าสถานี มันเป็นสางเขาเปลี่ยนเครื่องแหน่เนาะพี่น้อง แล้วก็ ภาษีนำแหน่ นี่ก็คือหน้าสถานีของเรา ขึ้นมาด้านเทิงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ส สถานการณ์ก็สิประมาณนี้ เส้นทางนี่ก็ใหญ่เด้พี่น้อง ตามเบิ่งนี่รถ ลากนี่สี่คันห้าคัน สามารถจอดได้ นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ คือทาง จะขึ้นไป Gacheno พี่น้อง คอยสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่พี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศของ ที่ว่ารถ บรรทุกเครื่อง ที่ว่าติด ยาวตลอดทางจนฮอด Gacheno พี่น้อง หันเด้อพี่น้องเด้อ Gacheno ก็คือ มีตึกสีขาวอยู่ทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ก็คือทางที่ว่ายังเฮ็ดบ่ทันแล้ว เอาพี่น้อง เอาสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปเติมอีก ฮอดแถวเทิงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือสถานที่ที่ว่า ยัง ตัดภูบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นตัดภูลงให้มันเพียง นี่พี่น้องรถ รถใหม่ มาทุกมื้อทุกมื้อพี่น้องนำออกจากจีนเข้ามาลาว นี่ก็คือ ความยุ่งยากในการขนส่งสินค้าเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าใช้รถเนาะ นี่พี่น้อง สภาพทางไป Gacheno ทางนี่ก็ถือว่าเลนใหญ่ เลนใหญ่พี่น้องทางนี่ แต่ก็ยังบ่พอกับการสัญจรของรถ เนาะเบิ่งสภาพรวมๆ โอ้ยพี่น้องเอ้ยย่างมาหากา สิฮอดครึ่งหนึ่ง จากสถานีขึ้นมา Gacheno พี่น้อง Gacheno ยังไกลที่ว่าเลี้ยวเห็น ตึกขาวๆนั่น พี่น้องสถานที่นี่นี่ มันเป็นเขตที่ว่าพัฒนา เขาจะตัดภูลงให้มันเพียงหมดพี่น้อง มันสิเฮ็ดเป็นตัวเมืองที่ว่า เจริญที่สุดของ แขวงหลวงน้ำทาเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือ ทางตัวลงไปสถานีพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่ก็คือ เครื่องกลางเด้อพี่น้องเด้อสถานที่นี่เครื่องกลางระหว่าง Gacheno กับ กับสถานีรถไฟพี่น้อง เขตนี้เป็นเขต เริ่มพัฒนา ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดทางเวท ทางเทิงนี่ก็กำลังตัดภูลงพี่น้อง บอนได้สูงเขาจะตัดลงบอนได้ต่ำเขาจะ ถมให้สูงขึ้นเนาะพี่น้องให้ได้ตามแผน ที่ว่าเขาวางไว้เนาะ เขตนี้จะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ อีหยังก็แพงพี่น้อง แต่ก็การซื้อการขายหาเงินก็บางคนก็ง่าย บางคนก็ยากเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดหาถูกทางก็ถือว่ามีเงินไวเนาะพี่น้องเนาะ เขตนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าชาวขายเฮาเลาะขายก็ถือว่าได้ขายดีพี่น้อง ขายให้กับโชเฟอร์รถหรือว่าคนมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางนี้เนาะ เบิ่งรวมๆกันเด้อพี่น้องเนาะ นี่เด้อพี่น้อง ข้อยสิให้เบิ่งสิไวๆแหน่จักหน่อย ระหว่างเครื่องกลางตัวนี้ Gacheno เนาะพี่น้องเนาะ เฮาจะเห็นทางลงมาพี่ เฮาสิวาดวาดกล้องไปทางนี้เด้อพี่น้อง แล้วก็ลงไป ลงไปก็สถานีเฮาจะเลี้ยวเห็นทางนี้เนาะพี่น้อง ถ้าว่าเฮาขึ้นอยู่สูงๆ พี่น้องมีบาง เอฟ ซี ให้ถ่ายจากอุโมงค์ อุโมงค์ที่ว่าเขาเจาะมาจากลาวเขาเนาะ เจาะจากลาวก็คืออุโมงค์ตัวนี้ออกจากสถานีเลยพี่น้อง ที่ว่าเห็นไกลๆนี่ มันจะลอดพื้นตัวนี้มาเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าตัวนั้นเป็นทางรถไฟเข้ามาลอดพื้นมันจะมานี่เลยพี่น้อง มานี่ลอดพื้นที่ว่าเฮาอยู่บ่อนนี้ เฮาอยู่บ่อนนี้แล้วมันจะออกไปประเทศจีนเลยพี่น้องนี่ มันจะเข้าไปประเทศจีนเลย เฮาจะบ่สามารถเข้าไปถ่ายภาพได้พี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเบิ่งนำกัน แต่มื้อนี้พี่น้อง ที่ว่าข้อยขึ้นมาฮอดนี่ย่างขึ้นมาเมื่อยหลายแล้วพี่น้อง ข้อยสิขอจบคลิปไว้แต่เท่านี้ ถ้าว่ามื้อหน้ามีโอกาสอีกรอบต่อไปข้อยจะถ่ายขึ้นไปให้ฮอด Gacheno พี่น้องว่าเขาเฮ็ดทางมาฮอดไสแล้ว แต่ที่ว่าเฮาเหลียวเห็นนี่พี่น้อง ที่ว่านี่ขาวๆนี่ก็จะเป็นทางคอนกรีต เป็นทางที่เลนใหญ่ที่สุดของเขตบ่อเต็นพี่น้องนี่ใหญ่ที่สุดแล้วทางนี้ นี่เด้อพี่น้องขาวๆนั่นเขากำลังเฮ็ดมาอีกบ่โดนก็จะฮอดบ่อนที่ว่าข้อยยืนอยู่นี่เนาะ เอาคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่ว่าย่างขึ้นไปบ่ฮอด Gacheno เนาะพี่น้องเนาะ เลิกเวียกมาก็เมื่อยแหน่จักหน่อย เอ่อเป็นแนวใดก็ เอฟ ซี เฮาก็ทักทายเข้ามาให้กำลังใจกับช่องตาสตูดิโอให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นคนทำอิฐก็ขอให้กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะคลิปนี้จบไว้แต่เท่านี้ขอขอบใจในการรับชมสบายดี